ออกตัวสะดุด บิว ภูริพล เร่งสปีดซิวเงินวิ่ง 100 ม.กีฬามหาวิทยาลัยโลก การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน 2025 FISU World University Games 2025 ที่ประเทศเยอรมนีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 ไฮไลท์สำคัญของทัพนักกรีฑาไทย บิว ภูริพล บุญสอนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศประเภทวิ่ง 100 เมตรชายเมื่อคืนวันอังคารที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผลการแข่งขันปรากฏว่าลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยวัย 19 ปีออกตัวได้ไม่ดีนักแต่ก็มาไล่แซงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 2 ด้วยเวลา 10.22 วินาทีคว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จ ขณะที่เหรียญทองเป็นของบายันดาวาลาซาจากแอฟริกาใต้ทำเวลาได้ 10.16 วินาที และเหรียญทองแดงฮิโรกิ ยานากิตะจากญี่ปุ่นเวลา 10.23 วินาที จากเหรียญเงินในรายการนี้ถือเป็นเหรียญรางวัลแรกของทัพนักกรีฑาไทยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน 2025 FISU World University Games 2025 ที่ประเทศเยอรมนี